กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับเป็นเทคนิคในการมัดลวดแบบนี้ครับเราจะมัดให้สายยางของเราแน่นนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้คีมไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆเลยครับเทคนิคนี้นะครับก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่มีคีมนะครับหรือว่าไม่มีเครื่องมือใดๆในการมัดลวดครับแต่ว่าเราต้องการมัดให้สายยางนะครับติดกับก๊อกน้ำของเราให้แน่นนะครับก็มีเทคนิคง่ายๆครับในขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆเตรียมลวดมา1เส้นนะครับแล้วก็พับลวดแบ่งครึ่งในลักษณะแบบนี้ครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆร้อยลวดไปทางด้านหลังของสายยางนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆดึงลวดให้งอกลับมาทางด้านหน้าแบบนี้นะครับและในตอนนี้นะครับเราก็จะมีส่วนหัวของลวดนะครับที่เราพับงอเอาไว้แล้วก็ส่วนปลายของลวดอยู่ทางด้านซ้ายแบบนี้ครับในขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆเตรียมวัสดุมา1ชิ้นนะครับที่เป็นแท่งแบบนี้ครับอาจจะเป็นตะเกียบปากกาหรือว่าไขควงก็ได้ครับใส่เข้าไปส่วนหัวของลวดนะครับที่เป็นห่วงอยู่แล้วครับแล้วก็ให้ตะเกียบของเราอยู่ด้านบนของลวดทางด้านซ้ายนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆพับหางลวดทางด้านซ้ายขึ้นมาอยู่ด้านบนของตะเกียบแบบนี้ครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะมีการจัดแต่งทรงลวดเล็กน้อยนะครับเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการจะมัดครับแล้วก็ให้เพื่อนๆหมุนตะเกียบไปทางด้านซ้ายนะครับหรือว่าทวนเข็มนาฬิกาได้เลยครับและในขั้นตอนการหมุนขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆหมุนแค่พอตึงมือพอนะครับเพราะว่าเราอาจจะหมุนจนลวดขาดได้ครับ พอเราหมุนจนแน่นแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆเอาตะเกียบออกได้เลยครับอาจจะมีการแต่งทรงลวดนะครับเก็บหางลวดเล็กน้อยครับเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเทคนิคในการมัดลวดแบบนี้นะครับรับรองได้เลยว่ามัดได้แน่นมากๆครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าสายยางของเราจะหลุดออกมาได้ง่ายๆครับการมัดลวดแบบนี้นะครับจริงๆแล้วช่างก่อสร้างไทยเรานะครับใช้ในการมัดโครงสร้างเหล็กอยู่แล้วครับผมแค่หยิบเอาเทคนิคของช่างนะครับมานำเสนอมาประยุกต์ให้เพื่อนๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เท่านั้นเองครับและถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบนะครับคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้กันด้วยครับจะได้มีการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ